ดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับการเล่นเกมนะคะเพราะว่าช่วงนี้พี่กุ้งไม่ว่างเลยนะคะถ่ายรายการทีวีของต่างประเทศนะคะที่ถ่ายมานะคะก็มีประเทศรัสเซียนะคะแล้วก็ติดต่อมาใหม่อีกแล้วนะคะจากประเทศสิงคโปร์และญี่ปุ่นนะคะวันนี้พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าพี่กุ้งอยากเล่นเกมจริงๆนะคะแต่ว่าไม่รู้จะตั้งคำถามว่าอย่างไรนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพบกันในคลิปหน้านะคะขอพี่กุ้งไปดูก่อนนะคะว่าพี่กุ้งจะแจกอะไรนะคะแจกลอตเตอรี่หรือว่าจะแจกอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็มาบอกรักคุณหลานชมพูก่อนนะคะวันนี้น้ากุ้งอยากบอกชมพูนะคะว่าน้ากุ้งรักชมพูมากมายที่สุดชมพูจำเบอร์มือถือร้านน้ากุ้งได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ ศูนย์แปดสามค่ะ หนึ่งสามหนึ่ง หกแปดแปดแปดค่ะ
พบกันในคลิปต่อไปนะคะวันนี้นะคะตอนเช้าพบกันคลิปเบาๆก่อนนะคะเด่นดังรวยค่ะ